สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องไอฟองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้คือแต่งตัวแบบผิดแบบประหลาดมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนร้อนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเปิดกล่องนะคะ ที่ พี เอฟ ซี ส่งมานะคะ ก็ได้แกะแบบพลาสติกออกแล้วนะคะ เพราะว่าจะแกะยากนิดนึงนะคะ ตอนนี้เอ่อคืออากาศร้อนมากนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ อืม ก็ต้องขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี จากประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องไอฟองนะคะ ก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี อ่าทำงานรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมานะคะ แบบกล่องคือใหญ่มากกล่องกล่องข้างล่างคือหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ นี่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวกล่องคือยาวมากเลยนะคะทุกคน
我这个成功啊！
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
我这来了，他很很很来啊！
ในกล่องนี้ก็มีของน้องอำนวลรวมมาด้วยนะคะ
嗯。
รวมมาหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็เป็นไม้กันสั่นอีกหนึ่งอันนะคะ เพราะว่าไม้กันสั่นจะเป็นแบบอะไรนะ เอ่อ ส่งเขาส่งมาผิดนะคะ พี เอฟ ซี บอกวันนี้ก็เลยส่งมาให้น้องไอฟองนะคะ
มันคิดตัว
แกะยากมากเลยทุกคน
ว่า
อืมสวยสวยท้าท้าเลย
นี่นะคะ ไม่ดูว่าเขาไซส์แบบไหนนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะคะ ไว้ก่อนนะคะ นี่คือเป็นขาตั้งกล้องนะคะ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่คืออะไรอะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนี่จะตั้งแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะคะข้างในนี้เป็นอะไรนะคะ นี่คือหนึ่งอย่างนะคะที่มัดผมนะคะ แล้วก็ที่รีโมทที่กดนะคะแบบนี้ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่มีสองอันนะคะ นี่คือน้องหอมนวลนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของน้องหอมนวลนะคะ มีสองอันนะคะ นี่มีขนมด้วยนะคะ น่าจะเป็นของ พี เอฟ ซี นะคะ เพราะว่า เอ่อ เมื่อตะกี้ใส่ถุงยางไว้นะคะ น้องเอาออกไปกินแล้วนิดนึงนะคะ ในกล่องนี้ก็ หมดแล้วนะคะทุกคน นี่ไปหนึ่งกล่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาแกะอีกหนึ่งกล่องนะคะ มี จะมีแบบผ้าให้เอ่อ หลวงพี่เขาด้วยนะคะ เขาถามมาว่ามีเอ่อเณรกี่คนนะคะ หลวงพี่กี่คน เขาก็เลยเอามาถวายนะคะ นี่ กล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เราดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะคะ น่าจะเป็นหนังสือทำแบบอาหารนะคะ นี่ หนังสือทำอาหารนะคะ มีหลายอันมากๆเลยนะคะ มี สีแบบนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ดูก่อนนะคะทุกคน อุ้ย ตกไปแล้ว นี่นะคะ ต้องประกอบเอาเองนะคะ แต่ เดี๋ยวเรามาประกอบให้หลังคลิปนะแล้วนะกันนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือถุงนะคะ นี่คือกล่องยานะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบต้นเดียวแล้วกันนะคะ นี่คือ ผ้านะคะ เข้าพรรษาแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเอาไป ถวายให้หลวงพี่ที่วัดนะคะ นี่คือ นมนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกล่องยาอีกแล้วนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ
มีท้ายสัตว์โหมีจัง
นี่นะคะ เป็นสายสมอลทอล์กนะคะ ว้าวแบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นแบบ ไนท์โซฟี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องยาอีกแล้วนะคะ นี่ นี่เป็นลูกอมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดผักนะคะ นี่ น่าจะเป็นผักกาดนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นโอวัลตินนะคะทุกคน
โอ้ย
น้ำยาแปรงฟันนะคะ แล้วนี่คือถุงผ้านะคะ ถุงผ้าเฉยๆนะคะทุกคน นี่คือถุงผ้านะคะ นี่คือ รสดีนะคะ สองถุง สบู่ก้อนนะคะ แล้วก็สบู่เหลวนะคะ เป็นน้ำน้ำยาอาบน้ำแบบเป็นน้ำนะคะ อืม เป็น นี่คือ มาม่านั่นเองนะคะ มาม่าคือของโปรดของน้องเลยนะคะ
มาต่อไปเรื่อย
นี่ก็เป็นมาม่าอีกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือนมนะคะ คือน้องกินไปสองกล่องแล้วนะคะ นี่ก็คือกล่องยาอีกนะคะ กล่องยาคือมีหลายกล่องมากๆเลยนะคะ นี่คือขนมนะคะ ส่วนนี้ก็คือขนมอีกนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นมาม่านะคะ มาม่า นี่ นี่คือเมล็ด เมล็ดผัก เมล็ดผักนะคะ แบบคือเยอะมาก นี่ ผักอะไรไม่รู้นะคะ ให้ทุกคนดู แล้วนี่ก็คือ มะเขือนะคะ แล้วก็มี ผักกาดแบบ มีเยอะมากเลยนะคะ เออ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ทุกคนดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ การปลูกผักของเรานะคะ เออ เราดู เราดูคลิปเลยนะคะทุกคน นี่ขนมนะคะ นี่ก็คือขนมอีกแล้วนะคะ ใกล้หมด ใกล้หมดแล้วทุกคน นี่คือแบบเหมือนตะกี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ หมดไปแล้วนะคะ หมด แล้ว หมดแล้วนะคะทุกคน
นี่ช่างนะ ล้ำล้ำไม่เลย
หมดแล้ว ก็คือของคือเยอะมากๆเลยนะคะ
เอ๊ะ
Ờ,
อืม
สมมติลำก็ปีช่าง
โอ้
ส่วนอัน
จริงเหรอ
นี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวประกอบให้ดูนะคะ
เมื่อก่อนต้องโอ้โห
เราจะทำแบบนี้นะคะ
ที่ใส่โคฉันจะเอา จะเอาไปใส่ส้นเท้า อันนี้เอามาเลย
โอ้ยตกแล้วทุกคน
โอ้ย อยากถูกเส้น
ทำไม่เป็นเนาะ แบบนี้นะคะ ประกอบยังไงคือมันประกอบยากมากเลยนะคะเออ
ผม
แบบของก็เยอะมากๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะน้องก็คือมา
เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้
รอดูแล้วนะคะว่าไล่อะไรบ้างนะคะเออ คือตอนนี้คือเป็นบัตรนะคะ คันจมูกมากเลย นี่คือขาตั้งกล้องนะคะคือสูงมากๆเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ คือมีเยอะมากๆเลยนะคะก็ต้องขอพี่เอ่อขอบคุณพี่ เอฟ ซี จากประเทศไทยมากๆเลยนะคะที่ส่งของมาให้น้องไอฟอง เออก็ขอให้พี่ เอฟ ซี รุ่งเรืองนะคะทำการงานอะไรก็ขอให้เจริญเจริญนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย